بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอิควานุฟิดดีนอัซซะกุมุลลอฮ์ สันติความปราณีและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบ แด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับ พี่น้องครับอัดดุรุสุลมุฮิมมะลิอามัติลอุมมะห์ในวันนี้นะครับยังคงอยู่ในเรื่องของชิริก ยังคงอยู่ในเรื่องของ ความจำเป็นที่เรานั้นจะต้องกลัว นะครับจากการทำชิริก จากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชิริก ที่ ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรา ให้เรากลัวเนี่ย มันเป็น ชิริกที่ บางครั้งเนี่ยเรารู้ตัว แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว บางครั้งก็พูดออกไปโดยที่ เราเนี่ยถามว่า ใครคือพระเจ้าเราก็ตอบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ยังพูดในสิ่งที่ส่อไปในทางที่เป็นชิริก ชิริกประเภทนี้เรียกว่าชิริกคอฟี ชิริกคอฟีก็คือชิริกที่มันมองไม่เห็นน่ะ ชิริกที่ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็เป็นชิริก แต่มันก็เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นไอ้ชิริกใหญ่ๆ ที่เรารู้กันแล้วเนี่ย การกราบไหว้รูปปั้นการไปขอต่อกูโบการ ทำในสิ่งที่ บนบานนะครับเซ่นไหว้อะไรต่างๆเนี่ยมันมองเห็น มันมองเห็น มันทำให้เรารู้ แต่ว่ามันมีชิริกอีกประเภทหนึ่งที่มันมองไม่เห็น ที่มันไม่สามารถที่จะ จับต้องได้ มันไม่ใช่รูปธรรมมันเป็นนามธรรม มันเป็นความเชื่อมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มันเป็นสิ่งที่ พูดออกไปเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ชิริกแต่มันเป็นชิริก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะทุกวันนี้เราพูดเราคุยกัน เราเชื่อกันโดยที่ เราไม่ได้ย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคุยสิ่งที่เราเชื่อเนี่ย มันนำมาซึ่งการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ให้เราเห็น ถึง ชิริกที่มันเป็นชิริกคอฟีประเภทนี้ว่า ท่านรอซูลบอกว่า ชิริกคอฟี นะครับ ก็คือ ละชิรกุฟีกุมอัคฟามินดะบีบิลนัมล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบชิริกนี้ นะครับชิริกคอฟีเนี่ย ประเภทนี้เนี่ย เหมือนกับมดที่มันคลาน นะครับมดที่มันคลานอยู่เนี่ย มากอละมิส ดะบีบิลนัมิลบัลกอละอัคฟามินดะบีบิลนัมิลโดยสำนวนของหะดีษบทนี้เนี่ย ท่านนบีไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกับมดคลาน มิสลิดะบีบิลนัมิล มดเวลามันคลานมันไต่อยู่บน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยท่านนบีบอกว่ามันไม่ได้เหมือน แต่มันอัคฟาก็คือมัน ไม่ชัดเจน มันมองไม่เห็นเลยอ่ะเหมือนกับ มันอันตรายของชิริกเนี่ยเหมือนกับ มดที่มันคลานอยู่แล้วมันมองไม่เห็นเลยมด สีดำนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อ เรานั่งอยู่ แล้วมีมดตัวหนึ่ง มันคลาน อยู่บนก้อนหินสีดำ คลานอยู่บนก้อนหินสีดำมดตัวนี้ก็เป็นมดสีดำละ คลานอยู่บนก้อนหินสีดำ แล้วยังจะเป็นค่ำคืน แล้วไม่ใช่ค่ำคืนธรรมดาเป็นค่ำคืนที่มืดมิดไลลาตุซุลมา ค่ำคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ไม่มีแสงอะไรเลย พี่น้องว่าพี่น้องจะมองเห็นไหมล่ะครับ มดสีดำ ไต่อยู่บนก้อนหินสีดำ ในค่ำคืนที่คือทุกอย่างดำไปหมด ท่านนบีเปรียบเทียบให้เห็นว่าเนี่ยแหละชีริกที่มันอัคฟามินดาบีบิลนัมล มันน่ากลัวครับ มันมองไม่เห็นเลย นะครับแค่มดดำตอนกลางคืนไต่อยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่สีดำก็มองไม่เห็นแล้วครับ แต่นี่ มดดำไต่อยู่บนก้อนหินสีดำ ในค่ำคืนที่มืดมิด มันยิ่งไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นชิริกประเภทนี้ชิริกคอฟฟี่ประเภทนี้มันซ่อนเร้นอยู่มันน่ากลัวมากมันมองไม่เห็นเลยมันไม่รู้ตัวเลยว่าเรานั้นทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น จำเป็นที่เรานั้นจะต้องกลัว จำเป็นที่เรานั้นจะต้องขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้รอดพ้นจากการทำชิริกในประเภทนี้ เพราะสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเราให้ออกห่างเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งดีหรอกครับ มัน จะต้องเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างแน่นอน ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ สั่งเสียเรา โดยให้เรานั้นเป็นผู้ที่ระวังตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับจากการที่จะตกไปอยู่ในผู้ที่ทำชิริกต่อพระองค์ มะกอมุตตะฮซีร มินัชชิรกวะบะยานุคอฟาอิฮิวะวุญูบิลคอฟมินฮูกอละ โดยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราแบบนี้ครับว่า อะลาอะดุลลุกุมอะลาชัยอินอิซากุล ตุมูฮุ อัซฮะบัลลอฮุอันกุม กอลีละชิรกวะกะซีรุ ฉันไม่ได้บอก พวกท่านหรือว่าฉันไม่ได้ชี้ให้พวกท่าน ได้เห็นถึงสิ่งหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ย ดำรงอยู่ พูดกันอยู่ ทำกันอยู่ ถ้าทำในสิ่งนี้แล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะออกห่าง พวกท่านไป ทีละน้อยๆ จนกระทั่งมันมาก สิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งนั้นคือชิริก ชิริก เล็กๆชิริก คอฟฟี่ ชิริกที่มองไม่เห็น ชิริกเล็ก ทำไปทำไปทำไปกอลีละชิรกวะกะซีรุจนกระทั่งสิ่งนั้นมันกลายเป็นชิริกใหญ่ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มตั้งแต่ชิริกคอฟี ขยับมาเป็นชิริกซอกีรอัสกอรมิน กะบีร ไล่ไปจนกระทั่งสะสมสะสมสะสมจนเป็นชิริกใหญ่ เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาซอฮาบะห์ บรรดาผู้ที่อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกเตือนในเรื่องนี้ พวกเขากล่าวว่าอย่างไงครับกอลูบะลายารอซูลุลลอฮ์ หาไม่ได้ท่านรอซูล สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยบอกพวกเราเนี่ยเคยบอกมาแล้ว ให้พวกเรานั้นได้ยำเกรงให้พวกเรานั้นกลัวต่อการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสาเหตุของการตั้งภาคีเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้นำเรามาหมดแล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่บอกแล้วเตือนแล้ว ท่านรอซูลขอ ดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตัวของท่านเองนั้นห่างไกลจากการทำชิริกแล้วก็สอนบรรดาซอฮาบะห์ให้กล่าวดุอาบทนี้เพื่อที่จะให้เขานั้นห่างไกลจากการทำชิริกเช่นเดียวกัน เพราะชิริกคอฟีมันเป็นเรื่องที่อันตราย หลังจากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนอีก สอนบรรดาซอฮาบะห์ให้กล่าวดุอาบทนี้ก็คืออัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะวะอะนะอะลัม โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการทำชิริก ต่อพระองค์เนี่ยในสภาพที่ฉันนั้นรู้ดี อานะอะลัม ทำชิริกทั้งที่รู้นี่แหละ ขอความคุ้มครองอย่าให้ ฉันเนี่ย ได้ไปทำในสิ่งนั้น ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ กลัวต่อการทำชิริกต่อพระองค์ ทั้งที่รู้ ว่าอานะอาลัม ทั้งที่รู้ ว่าอัสตักฟิรุกะลิมาลาอาลัม และขอให้พระองค์ทรงอภัยโทษ ให้กับฉัน ในขณะที่ท่านทำชิริก โดยที่ ฉันไม่รู้ตัว ไปทำตอนไหนก็ไม่รู้พูดออกไปตอนไหนก็ไม่รู้ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พระองค์นั้นปกป้องเรา ให้ห่างไกลจากชิริกทั้งที่เรารู้และก็ไม่รู้ ไอ้ไม่รู้น่ะคือทำไปแล้ว ทำไปทั้งที่ไม่รู้ ดังนั้นจึงต้องขออภัยโทษ วัสตักฟิรุ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทำไปแล้ว ขออัลลอฮฺได้โปรดอภัยแล้วก็เตาบะห์สำนึกผิดกับเนื้อกับตัวจะไม่ทำชิริกต่อพระองค์อีกต่อไปแล้วนบีสอนบรรดาซอฮาบะห์สอนให้อ่านดุอาบทนี้อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะ วะอานะอะลัม วะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัม ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอต่อพระองค์ เพราะผู้ที่จะให้การคุ้มครองคืออัลลอฮ์ผู้ที่จะให้การอภัยคืออัลลอฮ์ นี่คือสิ่งจำเป็นที่เรานั้นจะต้อง กลัว ต่อการทำชิริก ต่อมา มิมมายัสตายิบุอัลคอฟะมินัชชิรกิ สิ่งจำเป็นที่เรานั้นจะต้องกลัว จากการทำชิริก ก็คือ เมื่อเราสังเกต ไปที่ พฤติกรรมของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับ บรรดาซอฮาบะห์บอกกับเรา ให้ กลัวต่อฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้น ฟิตนะห์ก็คือความ วุ่นวาย ความ สับสน ความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น ของสังคม สิ่งอันตรายที่จะทำให้สังคมนั้นเกิดความ ปั่นป่วนเกิดความแตกแยกนั่นคือฟิตนะห์ ท่านรอซูลจะบอกกับบรรดาซอฮาบะห์อยู่เป็นประจำ ฟิตนะห์ที่จะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่นฟิตนะตุดดัจญาล ฟิตนะห์ของดัจญาล ดัจญาลจะมาทำให้ผู้คนนั้น หลุดออกจากแนวทางแห่งเตาฮีด เชิญชวนคนไปสู่การทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นถือว่าเป็นอัชัดดุลฟิตัน เป็น ฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเวลา เราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้รอดพ้นจากมะซีฮุดดัจญาลจากความชั่วร้ายของ ดัจญาล ดัจญาลมาเชิญชวนผู้คนให้ทำชิริก ประเภทคอฟี ประเภทเล็ก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอย่างไงนะครับ ท่านรอซูลกล่าวว่าอะลาอุคบิรุกุม บิมาฮุวะอัควะฟุอะลัยกุมอินดีมินัลมะซีฮิดดัจญาล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าฉันไม่เคยบอกกับพวกท่านหรอกหรือว่าอะไรที่มันน่ากลัวกว่าฟิตนะตุดดัจญาล ความสับสนวุ่นวายความปั่นป่วนความชั่วร้ายของมะซีฮุดดัจญาลฉันไม่เคยบอก อะไรกับพวกท่านเลยหรือว่าอะไรมันน่ากลัวกว่านั้นอีก กุนนาบะลายารอซูลุลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวตอบว่าหาไม่ได้ท่านรอซูล สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ เตือนเราได้บอกเรานะครับโปรดตักเตือนเราโปรดสั่งสอนเราอีก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ามาซีฮุดดัจญาลก็คืออัชชิรกุลคอฟี ชิริกคอฟี ชิริกคอฟีคือชิริกประเภทไหน อัยยะกูมัรรอยุลุ คือผู้ชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่ซอลลียืนละหมาด ฟะยุซัยยินุศอลาตะฮูลิมายะรอมินนะซาริรอจุลิน ยืนละหมาดเพื่อที่จะให้ชายคนหนึ่งเห็นว่าเขานั้นละหมาด ละหมาดแบบไหนครับละหมาดอย่างดีเลย ยุซัยยินศอลาตะฮูก็คือละหมาดแบบโอ้โห ยืนเป็นยืนตักเบรเป็นตักเบรรุกัวเป็นรุกัวแต่ไม่ได้ละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละหมาดเพื่อที่จะให้ชายคนหนึ่งเห็นว่าเขานั้นละหมาด แค่นั้นเอง นี่คืออัชชิรกุลคอฟีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันน่ากลัวกว่ามาซีฮุดดัจญาล น่ากลัวกว่าอีก นะครับเพราะฉะนั้นอัดดุรุสุลมุฮิมมะวันนี้นะครับทิ้งท้ายไว้ด้วยหะดีษบทนี้ ชิริก คอฟีที่น่ากลัวกว่ามาซีฮุดดัจญาลคือการยืนละหมาดโดยที่ให้คนอื่นเห็นว่าเราละหมาด เขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เขาทำเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเขานั้นละหมาด วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิ